สวัสดีจ้าทุกคน เข้าป่าขุดกอย เพราะว่าหน้านี้หน้ากินกอยเนาะ เฮาต้องกินหน้าแล้ง เพราะว่ามันจะเหนียว หน้าฝนน่ะถามว่ามีหัวไหม มี แต่เขาจะไม่เหนียวเนาะ เหนียวคืออะไร เหนียวเวลาเฮาไปนึ่งน่ะ มันเป็นเจ้าๆ เจ้าๆ น่ะนะ เข้าใจบ่บุ <laughs> เข้าใจป้ายาคนเดียวก็พอแหละเนาะ มันต้องขุดหน้าแล้งเนาะ มันคล้ายๆ ว่า เขาเรียกอะไรนะ มันก่อยหั้นนะเนาะ คนอีสานก็จะรู้ดอกว่ากร่อยมันคืออะไร แต่คราวนี้ที่เขาไม่ขุดกันเพราะว่าอะไร หนึ่ง ดินมันแข็ง แต่อันนี้ไม่แข็งดอก เพราะว่า โชว์เครือกอยหน่อยดิ ตากล้องก็จะให้จะโชว์เครือกอย เดี๋ยวก่อน หาดูหัวก่อน เดี๋ยวจะสับ ไม่ได้ดอก ป้ายาขุดกอยนะ ได้แต่สับหัวเอง หัวมันใหญ่โพด โอ้ย ไม้ก็ได้เนาะ เกะกะจัง อุ้ย สับแล้วมั้ง ดังจั๊วะ <laughs> แน่นอนแท้ๆ เนี่ย เครือเขาเนี่ย อันนี้คือเครือกลอยนะจ๊ะ เราจะเอาแต่หัวเขา ส่วนไอ้หัวเหง้าเขาเนี่ย จะฝังดินเอาไว้คืนเพื่อกินปีใหม่เนาะ ปีหลัง ปีหลัง ปีหน้า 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 ไม่ใช่ปีหลัง ใครกินปีหลัง โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เกะกะไปหมดเลยอะ เอาไว้กินปีต่อไปเนาะ ให้เขาเกิดหัวอีก เขาก็จะเลาะเอาแต่หัวเขา ป๊าด บ่แม่นธรรมดาเด้ หัวเขาอยู่ไหนล่ะ หัวเขาอยู่ไหน เนี่ย เห็นแต่หัวก๋อยเนี่ย แล้วเขาไปสิ้นสุดที่ตรงไหนจ๊ะ สิ้นสุดที่ตรงไหนที่รัก เดี๋ยวป้ายาจะให้ตากล้องขุดเด้อบัดนี้เด้อ คือสิบ่คือดอก โอ้ย หัวหลายอันแท้นี่ เครือเดียวก็พอแล้วเด้นี่ เดี๋ยวก่อน โอ้ย นั่น สับแล้ว ตา สับแล้ว ให้ตากล้องขุดก่อนเด้อ โอ้ย สับไปทั่วแท้ โอ้ย สับ อันนี้ก็สับ อุ้ย จะได้หัวดีไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ป้ายามีตัวช่วย ไม่เป็นไร มีตัวช่วยจ้ะ ทำไมหัวเขาออกมาไกลแท้ มีทั้งเสียมทั้งจกเด้อบัดนี้ มีทั้งเสียมทั้งจอบ ไมค์ก็จะดังคุกๆ เด้อทุกคนเลย จะฟังแบบไหนนะ แบบรำคาญนะนะ อยากจะเสาะหาหัวเขา โอ้ นั่น สับอีหลีหวะ สับอาหลีแล้วเนี่ย นี่มันสับเล่นๆ นี่ เอาตามาขุดหวา ให้ตากล้องขุดก็ตากล้องไม่ขุดเนี่ย โอ้ย หลายหัวโพด ให้ตากล้องมาขุด สับตรงนี้เลยจ้ะ จั๊วะ นี่ โอ้ย <coughs> สับด้วย <coughs> โอ้โห หัวเดียวเหรอเนี่ย บ่แม่นหัวเดียว นี่หัวหนึ่ง นี่หัวหนึ่ง อันนี้หัวใหญ่ เดี๋ยวก่อนเด้อ ดูก่อนเด้อว่ามีอีกไหม อันนี้น่าจะมีอยู่ นี่ นี่ มีอยู่ อันนี้ โอ้ อันนี้อีกหัวหนึ่ง โอ้ โอ้ เครือเดียวพอ พี่น้องเอ้ย เครือเดียวก็พอแล้ว สับยังไงล่ะคะนี่ เดี๋ยวก่อนเด้อ มันต้องได้อีก โอ้ นี่ใหญ่แท้ อุ้ย งัดไม่ได้ทุกคน โอ้ นี่ใหญ่ พอละ ไม่ไหวละ ป้ายาเมื่อยละ เอาแค่นั้นแหละ เอาแค่นั้นแหละ อันนี้เราจะให้พ่อบ้านขุด <laughs> ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยแล้ว อันนี้หัวใหญ่ ต้องให้พ่อบ้านขุด ไหนดูดิ ดูดิ ดูหัวนี่ดิ เอาไม่ออก มา โอ้ หัวนี่ใหญ่มาก ใหญ่ ดินแข็งเว้ย ขุดหนานี่ใครเขาเคยขุดเนาะ เขาไม่ขุดกินหนานี่ เพราะว่าดินมันแข็งนี่แหละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ว้าย <laughs> จะยกให้ดูซะหน่อย นี่จ้า กอย เครือเดียวนะจ๊ะ นี่เครือเขา อันนี้เขายังไม่ตายเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวป้ายาจะถมเอาไว้ นี่ เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวป้ายาลำเลียงให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตถมเครือเขาก่อนเนาะจ๊ะเนาะ โอ้ย ทุกคนเลย พี่ หัวหนึ่ง นี่อีกหัวหนึ่ง สอง สาม สี่หัวนี่ หัวนี่หัวบักใหญ่เลยนี่ นี่ โอ้ย กอยเครือเดียว สงสัยตั้งแต่ตะปุตะปูเนาะ โอ้โห พอเลยจ้า เอาเครือเดียวพอ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเนาะจ้าเนาะ โอเค นี่ ขนาดนี้จ้ะ เครือเดียวพอ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณนะจ้า เดี๋ยวป้ายาจะไปพาไปทำเนาะ ไปบอกวิธีทำเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขออนุญาตถมเครือเขาก่อนเนาะ ว้าย